ดีกว่าเอาคนนี้ก่อนดีกว่านะฮะคนนี้นะฮะนางเอกนะฮะอย่างคุณจุ๋ย
คนนี้
วรัทยานะครับแน่นอนว่าเอ่อหลายคนนะฮะก็จับให้เป็นคู่จิ้นของดีเจพุฒนะฮะมีภาพถ่ายคู่ต่างๆออกมามากมายเลยทีเดียว
อ่า ก่อนหน้านี้มันมีภาพออกมานะฮะเป็นบรรยากาศการถ่ายแบบแฟชั่นในหนังสือนิตยสารฉบับหนึ่งนะครับผมที่พี่จุ๋ยเนี่ย
อืม นะฮะ อืม ครับ อืม
ขี่คอนี่นี่นี่ขี่คอพี่พุฒนะฮะเรียกว่าขี่คอเลยนะฮะ
อืม ขี่คอไง
เออเจอคืนนี้น่ากลัวทีเดียว
เออ ฮะ
นะฮะพองานนี้เนี่ยก็กลุ่มแฟนคลับของพี่พุฒนะฮะบางคนชอบเพราะว่าจิ้นอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่บางคนก็ลุกขึ้นมาสร้างกลุ่มแอนตี้พี่
ฮะ อ๋อขนาดนั้นเลยทีเดียวนะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยไม่เอาพี่จุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ นะฮะจนจำได้ไหมว่าเมื่อสักครั้งที่แล้วเนี่ยดีเจพุฒเองก็ได้บล็อก การคอมเมนต์บางอย่างไปหรือเพจบางเพจไปนะ
ลบคอมเมนต์แล้วก็บล็อกเพจแอนตี้แล้วก็บล็อก
อืม ฮะ
user บางคนที่ใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสม
อืม ครับผม
นะฮะเพราะว่ามีนะนักเลงคีย์บอร์ดเนี่ยเยอะเลยทีเดียวตอนนั้นเรามีโอกาสฟังพี่พุฒไปแล้วทีนี้เรามาฟังตัวพี่จุ๋ยกันบ้าง
อืม ครับ ฮะ
ว่ารู้สึกอย่างไรแล้วก็มีโอกาสได้บล็อกใครไปบ้างหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเชิญครับ
อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเอ่อสิ่งที่แบบทีมงานเขาก็อยากให้แบบรู้สึกว่าสนิทอะไรเงี้ยแล้วก็เฮฮาเป็นหัวเราะเฮฮาเราก็ไม่รู้ว่าจะเอารูปไปลงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้โดนอะไรนะมันเป็นแบบการขำๆมากกว่าค่ะพอมันมีประเด็นขึ้นมาทีมงานกับหนังสือเขาก็มาขอโทษเหมือนกันอะไรเงี้ยว่าแบบเออไม่ได้พูฟก่อนอะไรเงี้ยค่ะน้อมรับค่ะน้อมรับค่ะเราก็คงระมัดระวังมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนแรกเราก็เหมือนรู้เท่าไม่ถึงการเพราะว่าด้วยความที่เราสนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไม่ไม่ไม่นึกด้วยว่าจะแบบเหมือนตัดภาพเต็มไปลงอะไรเงี้ย คือบางทีมันอาจจะเป็นการช่วยกระตุ้นให้มันหัวเราะกัน มันเป็นธรรมชาติ ซึ่งมันเป็นการบิวในการถ่ายแบบอยู่แล้วอะค่ะ ก็ยิ้มสู้กับมันไป แล้วก็การที่อยู่ตรงนี้มันก็ต้องเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตในระดับหนึ่ง ดังนั้นเรื่องราวเหล่านี้เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป เพราะว่าเราเองเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นกระแสอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะ พุฒเป็นเพื่อนที่ดีมาก เป็นคนที่นิสัยน่ารักเลย ความรู้สึกดีๆที่มีให้พุฒมันมีอยู่อย่างแน่นอนนะคะ แล้วยิ่งพอมีเรื่องมีราวแบบนี้เราได้เห็นทัศนคติได้เห็นความคิดที่เป็นลูกผู้ชายของพุฒอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกขอบคุณเขามากๆ จีบคืออะไร มีบ้างตามภาษาพุทธเออลุ้นกันต่อไปอะไรเงี้ย ถ้าวันหนึ่งมันใช่หรือมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะมาบอกกันอีกทีค่ะ
ฮะใครอ่ะ
คือจีบกันหรือเปล่าและอะไรคือมีบ้างตามภาษาพุทธภาษาพุทธเป็นยังไงครับพี่
กับใครเนี่ย เออคือยังไง ภาษาพุทธเป็นยังไงแล้วถ้าคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบด้วยคือใครใครจีบใครคือคนไหนคืออะไรยังไงนะ
เออ เออ อ่ะ ไม่ต้องใจเย็น
เหรอ
พี่พุฒ
เออ
จีบพี่จุ๋ยบ้างก็มีบ้าง ความสัมพันธ์ก็รอดู
ตามภาษาพุทธ ตามภาษาพุทธ
ตามภาษาพุทธ
เออเอาเลยเว้ยสนุกสนานกันละทีนี้นะครับอาจจะเป็นอย่างไร
อืม ไม่เห็นต้องให้แปลไทยเป็นไทยเลย
ก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับคุณผู้ชมครับ